จืดมากเลย พี่ดาวครับ พี่ดาวช่วยทำน้ำจิ้มดิปให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ มันจืดมากเลย
นั่นน่ะดีพี่ก็กินว่าจืดเหมือนกันมาหาของกินกันดีกว่าทำอะไรกินกันดีนะ นึกออกแล้วทำวาคาโมเล่ดีกว่า
อ๋อ Guacamole แต่มันคืออะไรเหรอครับ
ตามมาดู น้องอยากกินวาคาโมเล่ก็ต้องทำวาคาโมเล่ให้น้องทานนะคะ ingredient ก็จะมีมะเขือเทศ หอม กระเทียม มะนาวที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ avocado นะคะ อันนี้นะคะเราไม่มีผักชีฝรั่งเรามีผักชีใบเลื่อยก็ใช้แทนได้เหมือนกันนะคะคือมีอะไรในตู้เย็นเราก็เอามาดัดแปลงทำได้นะคะก่อนอื่นพี่ดาวก็หั่นมะเขือเทศก่อนนะคะหั่นมะเขือเทศออกมานะคะแล้วก็ เอาเม็ดมันออก เอาข้างในไส้ในมันออกนะคะเพราะว่ามันจะมีน้ำเยอะในมะเขือเทศ นี่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าถ้าเกิดว่าใครชอบหยาบๆก็ซอยหยาบๆนะคะหั่นหยาบๆต่อไปก็จะเป็นหอมอันนี้ต้องสับให้ละเอียดเลยนะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีรสชาติของหอมนำนะคะต่อไปเราก็มาหั่นอะโวคาโดนะคะเราก็หั่นไปทาดา โอ้โห ลูกใหญ่เนื้อแน่นนะคะแล้วก็หั่น ให้มันเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมลูกเต๋าในนี้นะคะเราก็เอาช้อนเนี่ยควักเนื้อออกมา เห็นไหมคะ เนื้อมันก็จะออกมาเสร็จแล้วก็ใช้ส้อมกดให้มันแบบว่ายังเป็นเนื้อเนื้ออยู่อ่ะต่อไปนะคะเราก็เอาส่วนผสมเนี่ย หอมกับมะเขือเทศนะใส่ลงไปเลยนะ นี่นะคะหอมกับมะเขือเทศใส่ลงไปไม่ต้องใส่หมดเพราะว่าเราใช้อะโวคาโดแค่ครึ่งลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กระเทียม1กลีบนะคะ1กลีบเราก็ใส่ที่บีบกระเทียมลงไปนะ นี่นะคะ ใช้เป็นกระเทียม บดละเอียดนะคะนี่นะ เสร็จแล้ว เราก็บีบมะนาวลงไป นี่นะคะมะนาวสดนะใครใช้มะนาวเขียวหรือมะนาวเหลืองก็ได้นะไม่ว่ากันที่บ้านมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะอันนี้ทำง่ายมากเลยก็เหมือนยำบ้านเราเนี่ยแหละเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือนะคะอันนี้พี่ดาวใช้เกลือสีชมพูเกลือฮิมาลัยนะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะเกลือใส่ลงไปพอประมาณนะแล้วก็ อันนี้จะเป็นพริกไทยดำนะคะพริกไทยดำ ใส่ไปโอเค ได้แล้วค่ะอันนี้นะคะที่บ้านพอดีว่ามีผักชีใบเลื่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องใช้เป็น ผักชีแล้วก็ใช้แต่ใบผักชีนะคะเราจะไม่ใช้ตรงสเต็มตรง ก้านมันเพราะว่ามันแข็งแล้วมันก็ บางคนเขาก็ไม่ชอบกินก้านผักชีอ่ะก็ แล้วก็ถ้าสูตรผสมจริงๆเนี่ยเขาจะใส่พริกฮาลาเพโญสนะคะหรือว่าเป็นพริกชี้ฟ้า อันนี้ใส่ไปนิดนึงโอเค นี่นะคะก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าส่วนผสมให้มันเข้ากัน มาใส่จัดจานกันดีกว่า จัดจานกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็เตรียมเอาไว้นะ นี่นะเราก็จะใส่อะโวคาโดใส่วาคาโมเล่ของเรานะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะ เห็นไหมนี่โอ้โหนี่แค่ครึ่งลูกนะทุกคน ได้เยอะขนาดนี้นะ อันนี้ก็ปริมาณนี้ก็ทานคนเดียวนะคะ ถ้าสมมติเกิดว่ามีเพื่อนมาก็ทำไปเลย4ลูก เพราะว่ากินไม่พอ โอ้เห็นไหมเนี่ย เนื้อล้วนๆเลยนะคะอะโวคาโดเป็นชั้งๆเลยนะ นี่เป็นไงล่ะ น่ากินไหมล่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ตากล้องชิมกันก่อนเลยนะคะ นี่เลย ตักคำเต็มๆ เสร็จแล้วนะคะวาคาโมเล่เดี๋ยวต้องเรียกน้องมาร์คมาทานหน่อย น้องมาร์คมาทานแล้ว
ไหนครับผม
นี่เลยวาคาโมเล่กับ dip
นี่ว่ากำลังผมเหรอ
ใช่แล้ว dipping เลยกับ tortilla นะคะ tortilla chips ลองจิ้มเข้าไป
น่ากินมากเลยพี่
อะโวคาโดแน่นๆเนื้อๆเลยนะคะ
ผมลองหน่อยสิ
เป็นไง
อร่อยมากเลย
ขนาดไหนนะ นี่เลย อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ขอทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเมนูหน้า Food is Fun จะทำอะไร ตามมาดูกันนะคะ